พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ฟังเอ๋ย เพิ่นว่าให้เจ้าฮักสมัครสมานกันไว้คือข้าวเหนียวเด้อหมู่ อย่าสะเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว มื้อนี้แม่ใหญ่ไฝมาสวัสดีพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ พาพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ ผักขี้เหล็กงามงาม ยอดอ้วรั่วอยู่ มาดูพี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆ มาเก็บผักขี้เหล็ก มื้อแลงสิแกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนัง เก็บไปต้มค่ะพี่น้อง ผักขี้เหล็กนี่ก็ต้องต้มก่อน คือเห็ดเผิ้งขมหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยนะคะ จะบอกให้ค่ะ ขี้เหล็กริมทาง มีแต่ยอดสวยๆ เบิ่งดูพี่น้อง ค่ะ มีแต่ยอดสวยๆ เก็บเอาหม่องเดียวก็แกงบ่หมดค่ะพี่น้อง ส่ำสิแกงถ้วยหนึ่งนี่ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่หนัง หรือจะใส่หมูก็ได้ค่ะ คนลางคนก็ใส่หมูสามชั้นก็มีนะคะ แล้วแต่มัก คนเฮามักบ่คือกันค่ะพี่น้อง เบิ่งดู มีแต่ยอดใหญ่ๆ อ้วรั่วอยู่ คนเราชอบไม่เหมือนกัน ยายไฝสิมักแบบนี้ มักแกงขี้เหล็ก มักกันซุปบักเขือ ไปจั่งซั้น มักกินของบ่มีชีวิตชีวา แต่ว่าหังอ้วนแท้เด้หั้นเนี่ย <laughs> อ้วนตามวัยเนาะพี่น้องเนาะ อายุหลายแล้วมันก็อ้วนขึ้น ไฟเผาผลาญเฮามันบ่หลายคือเก่า ขี้เหล็กริมทางค่ะพี่น้อง เก็บคราวเดียวก็ได้ส่ำสิแกงนี่ ใส่หนังหลายๆ แกงนัวๆ นะคะ เอาบักแข้งใส่นำ บักแข้งหรือบักเขือพวงมาเป็นของคู่กันค่ะ แกงขี้เหล็กใส่บักเขือพวง ป๊าด ต้นนี้มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเบิ่ง มีแต่ยอดสวยๆ มีแต่ยอดสวยๆ เก็บแล้วก็ไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็ไปหาใบยานางมาคั้น แนวกินใกล้โตเฮาเป็นสมุนไพรพร้อม แต่ยอดงามๆ ขี้เหล็กนี่คือสมุนไพรชั้นดีเลยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นยาระบาย เป็นยาระบายแล้วก็เฮ็ดให้เฮานอนหลับพร้อมนะครับพี่น้องครับ ไปอ่านเบิ่งใน Google เด้อ บ่เชื่อยายไฝนะ แตนมาตอดข่อยซะล่ะ <laughs> ทั้งถ่ายคลิปทั้งแตนตอดบ่ไหวเด้ พอแล้ว ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ขี่จักรยานหาเก็บผักขี้เหล็กแต่เช้าเลยมื้อนี้ เบิ่งดูค่ะ งามบ่ ได้ถ้วยบักใหญ่พุ้นเด้นี่ ต้มแล้ว พี่น้อง นี่คือผักขี้เหล็กที่เก็บได้นะคะ มีแต่ยอดสวยๆ บัดนี้ยายไฝก็สิมาลินะคะ ลิเอาแต่หม่องอ่อนๆ ค่ะ ลิอยู่เถียงนา สิต้มอยู่นาจั่งสิบ่เปลืองแก๊ส สิต้มอยู่นาเลย จั่งค่อยบ่เปลืองแก๊สค่ะ ต้มฟืน นี่นะคะ มีแต่ยอดอวบๆ มื้อแลงสิไปแกงใส่หนัง แกงมื้อแลงค่ะ มีแต่ยอดอวบๆ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ นี่ คันเอาอ่อนหมดหลายมันก็เละค่ะพี่น้อง เอาให้ได้ฮีดได้นั่นนำ คันแม่นแม่ของยายไฝเนี่ย ลาวสิบ่ค่อยลิออก ลาวไว้ถ้าฮีด ลาวว่า สวยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือต้ม ต้มน้ำเดียวก็ได้ค่ะ บ่ต้องต้มฮอดสองน้ำดอก ต้มน้ำเดียว เอาใบตองกล้วยแก่ๆ มัดๆๆ แล้วก็ถิ่มลงในหม้อ แล้วก็เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งนะคะ สิแก้ขมได้ แต่สำหรับยายไฝมักให้มันมีรสชาติขมจักหน่อย มันจั่งแม่นแกงผักขี้เหล็ก คันบ่ขมซะเลยมันก็บ่แม่นแกงผักขี้เหล็กค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ ถ้าเป็นภาคกลางก็จะแกงดอกมันที่มันเป็นป้อมๆ อะใช่ไหมคะ แกงใส่กะทินะคะ ถ้าเป็นภาคกลางนะคะ แกงใส่หมูใส่กะทิก็จะแกงดอกที่มันยังไม่บานนะคะ แต่อีสานบ้านเฮาจะแกงแบบนี้ แกงยอดค่ะ ไม่ใส่กะทินะคะ แต่ใส่หนังหมู ใส่หนังหมู หนังวัว หรือจะใส่หมูสามชั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวมื้อแลงไปเบิ่งแกง ยายไฝสิแกงสู่กินค่ะพี่น้อง หนังก็ซื้อเตรียมไว้แล้วนะคะ หนังต้มสุก ซื้อเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงไปกินแกงผักขี้เหล็กนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คือขั้นตอนการต้มขี้เหล็กนะคะพี่น้อง ยายไฝสิมัด เห็นอันเขียวๆ นี่คือใบตองกล้วยนะคะ ใบตองกล้วย มัดใบตองกล้วยแก่ๆ ถิ่มลงไปนำ แล้วก็เอาเกลือใส่ลงไปนิดนึงค่ะ สิเฮ็ดให้ผักขี้เหล็กบ่ขมเนาะค่ะเนาะ ความฝาดของใบตองกล้วยมันสิไปตัดกัน เฮ็ดให้ผักขี้เหล็กบ่ขมนะคะ ค่ะพี่น้อง นี่คือใบตองกล้วยค่ะ นี่ใบตองกล้วยเป็นมัด ยายไฝสิมัดใบตองกล้วยถิ่มลงไปนำ ต้มจักน้ำ ต้มโดนเติบนะคะ ต้มน้ำเดียวก็พอค่ะพี่น้อง บ่ต้องฮอดต้มฮอดสองน้ำดอกค่ะ ต้มน้ำเดียวก็พอนะคะ ตอนนี้เราก็มาฮอดขั้นตอนแกงแล้วนะคะ วันนี้แกงสูตรของยายไฝค่ะพี่น้อง อันดับแรกคือเอาน้ำยานางขึ้นข้างหม้อก่อนนะคะ พอน้ำยานางเดือดก็เอาพริกลงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยานางเดือดแล้วก็เอาพริกโขลกลงไปนะคะ จะได้รสชาติจัดจ้านนะคะ พริกโขลก ยายไฝเตรียมของไปครบเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ยังแต่สิแกงค่ะ น้ำยานางแล้วก็โขลกพริกลงนะคะ บัดทีนี้ก็เอาขี้เหล็กที่เราต้มไว้แล้วนะคะ นี่คือขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้ว เอาลงไปเลยค่ะ ขี้เหล็กวันนี้มีแต่ยอดใหญ่ๆ สวยๆ นะคะ เอาขี้เหล็กลงไปเลย ขี้เหล็กลงไปแล้ว ตามด้วย เอาไว้จังซี่ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะพี่น้อง นี่มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงหรือมะแข้งนะคะ เอาลงนำกันโลด มีหอมแดงด้วยนะคะ หอมแดงนี่ค่ะ มีบักแข้ง มีหอมแดง เอาลงแล้ว เดี๋ยวก็รอให้หม้อเดือดนะคะ รอให้หม้อเดือด เดือดแล้วเด้พี่น้อง เดือดแล้วขั้นตอนต่อไปก็สิใส่หนังนะคะ ใส่หนัง หม้อเดือดแล้วบัดนี้ก็สิใส่หนัง นี่คือหนังนะคะ หนังนี่ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วก็ล้างสะอาดแล้วด้วยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ป๊าด ได้หม้อบักใหญ่เลยมื้อนี้ นี่คือหนังค่ะพี่น้อง เบิ่ง หนังวัวนะคะ ต้มสุกแล้วนะคะ แซ่บไปบัดนี้ ใส่หนังแล้ว ใส่หนังแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องก็ปรุง ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสตามใจชอบค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักนัวหน่อยนัวหลายก็ใส่ตามใจชอบค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าตามใจชอบค่ะพี่น้อง ขวดทุกวันนี้มันนัวแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้าขวดนะคะ นิดนึง น้ำปลา วันนี้พี่น้อง ฟดแล้ว ฟดบัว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 เลยค่ะ ผงชูรสใส่อยู่นะคะ แต่ไม่ใส่ให้พี่น้องดูนะคะ <laughs> พี่น้องมักหน่อยมักหลายก็ใส่ตามใจชอบ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ใส่ต้นหอม สุดท้ายก็คือต้นหอมค่ะ ถ่ายเองเด้อพี่น้องนี่ ถ่ายเอาเองก็เลยเป็นบ่สะดวกปานใด แล้วพี่น้องค่อยไปปรุงเอาเด้อค่ะเด้อ มักแซ่บ มักนัว มักเค็ม มักจาง พี่น้องไปปรุงเอาเองค่ะ อันนี้คือใส่ต้นหอมนี่ก็คือจบแล้วนะคะ นี่คือแกงขี้เหล็กใส่หนังค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเข้ามาดูมาชมนะคะ มา มากินนำกันค่ะ